ครับต่อไปก็เป็นเรื่องโครงสร้างโลกตอนที่สองนะครับ ในการศึกษาโครงสร้างภายในโลกนะครับ ทบทวนว่าเราศึกษาจากการเดินทางของคลื่นไหวสะเทือนนะครับ คลื่นไหวสะเทือนก็แบ่งเป็นคลื่นในตัวกลางกับคลื่นพื้นผิว คลื่นในตัวกลางก็มีสองชนิดก็คือคลื่นปฐมภูมิกับ คลื่นทุติยภูมิ P wave กับ S wave นะครับ ซึ่งความเร็วของ P wave ในตัวกลางต่างๆนะครับ ก็ผ่านได้ทุกตัวกลาง แต่ S wave ไม่สามารถผ่านของเหลวและแก๊สได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็เอาไปใช้ในการศึกษาโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกลนะครับ สำหรับโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกลก็จะแบ่งเป็นชั้นๆ โดยการศึกษาการเดินทางของคลื่นไหวสะเทือนเป็นหลักนะครับ บอกว่า ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหว แรงสั่นสะเทือนของคลื่นไหวสะเทือน ก็จะแผ่จากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวออกไปโดยรอบในทุกทิศทุกทาง เนื่องจากวัสดุที่อยู่ภายในโลกนั้นมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน แล้วก็มีสถานะต่างกัน คลื่นทั้งสองก็จึงมีความเร็วและทิศทางที่เปลี่ยนแปลงไป โดยคลื่นปฐมภูมิหรือ P-wave สามารถเดินทางผ่านศูนย์กลางของโลกไปยังซีกโลกฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่คลื่นทุติยภูมิหรือ S-wave ไม่สามารถเดินทางผ่านชั้นของเหลวได้นะจึงพบแต่บริเวณซีกโลกเดียวกับจุดที่เกิดแผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเขตอับคลื่นนะ Shadow Zone อยู่ระหว่างมุม หนึ่งร้อยสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งไม่สามารถตรวจวัดได้ทั้งคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมินะครับ ตรงนี้ก็คือเขตอับคลื่นหรือเขตเงาคลื่นนั่นเอง มีอยู่สองด้านนะครับครับดูชัดๆ จุดนี้คือจุดที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับ คลื่นที่สามารถไปตรงข้ามได้ก็คือ P wave ที่เขาใช้เส้นปะสีขาวเนี่ย ส่วนคลื่น S wave ทุติยภูมินะครับ ไปได้เฉพาะซีกโลกเดียวกับจุดเกิดแผ่นดินไหวเท่านั้น เนื่องจากอะไร มันไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือแก่นโลกชั้นนอกนะ แก่นโลกชั้นนอกเนี่ย มันต้องเป็นของเหลวทำให้ S wave นะซึ่งไม่สามารถผ่านของเหลวได้ก็ออกมาสองด้านอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเขตเงาคลื่นหรือเขตอับคลื่นนั่นเอง ไม่มีทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิ โครงสร้างโลกแบ่งตามสมบัติเชิงกล นักธรณีวิทยาก็แบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกลออกเป็นห้าส่วน ก็คือหนึ่งก็คือ ธรณีภาค สอง ฐานธรณีภาค สาม มัชฌิมภาค สี่ แก่นโลกชั้นนอก และห้าแก่นโลกชั้นในนะครับห้าส่วน เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วน ส่วนแรกก่อนนะครับธรณีภาค ลิโทสเฟียร์ ธรณีก็แปลว่าแผ่นดินหมายถึงส่วนนอกสุดของโลกประกอบไปด้วยเปลือกโลกทั้งหมดแล้วก็เนื้อโลกตอนบนสุดมีสถานะเป็นของแข็งที่มีสภาพเป็นแข็งเกร็งมีความหนาแน่นเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะโดยคลื่นปฐมภูมิ ก็ผ่านได้คลื่นทุติยภูมิก็ผ่านได้นะครับอันนี้คือส่วนของธรณีภาค ได้แก่เปลือกโลกทั้งหมดรวมกับเนื้อโลกตอนบนสุดที่มีลักษณะเป็นของแข็ง ต่อไปฐานธรณีภาค แอสธีโนสเฟียร์ฐานธรณีภาคเป็นเนื้อโลกตอนบนซึ่งอยู่ใต้ธรณีภาคลงไปจนถึงระดับ เจ็ดร้อย กิโลเมตรมีสถานะเป็นของแข็งแต่ว่ามีสภาพเป็นพลาสติกก็คือแข็งหยุ่นเมื่อโดนความร้อนก็ทำให้เกิดการหลอมได้นะครับอุณหภูมิอยู่ระหว่าง หกร้อยถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส เคลื่อนที่ได้ด้วยกลไกการพาความร้อนนะมีความหนาแน่นประมาณ สามจุดสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะสังเกตยิ่งลึกลงไปความหนาแน่นก็เพิ่มขึ้นนะตามข้อสันนิษฐานของเซอร์ไอแซคนิวตัน ต่อไปมัชฌิมภาคนะก็แปลว่าตรงส่วนกลางๆนะครับมีโซสเฟียร์เป็นเนื้อโลกตอนล่างนะซึ่งอยู่ลึกลงไปจนถึงระดับ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรมีสถานะเป็นของแข็งอุณหภูมิประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย องศาเซลเซียส มีความหนาแน่น ห้าจุดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะความหนาแน่นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ยังแข็งอยู่นะครับส่วนเนื้อโลก ต่อไปแก่นโลกชั้นนอก outer core อยู่ลึกจนถึงระดับ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเป็นเหล็กหลอมละลายมีอุณหภูมิสูง หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย องศาเซลเซียสเคลื่อนที่ได้ด้วยกลไกการพาความร้อนซึ่งเหล็กเหลวร้อนที่ไหลวนรอบเหล็กแข็งก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกมีความหนาแน่นนะสิบ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็ ยิ่งลึกลงไปความหนาแน่นก็เพิ่มขึ้นตรงนี้แหละที่คลื่นทุติยภูมิผ่านไม่ได้เนื่องจากมันเป็นของเหลวคลื่นทุติยภูมิก็เลยไม่สามารถผ่านได้แก่นโลกชั้นใน inner core แก่นโลกชั้นในเป็นเหล็กกับนิกเกิลในสถานะเป็นของแข็งอุณหภูมิสูงถึง ห้าพัน องศาเซลเซียส นะความหนาแน่น สิบสอง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็อยู่ลึกลงไปจนถึงใจกลางโลก หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร นะตามที่บอกเหล็กเหลวร้อนที่ไหลวนรอบเหล็กแข็งทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกนะครับ สนามแม่เหล็กโลกก็คล้ายๆกับ มีแท่งแม่เหล็กฝังอยู่ในโลกนะครับโดยขั้วใต้ ของแม่เหล็กชี้ไปทางทิศเหนือของโลกและขั้วเหนือของแม่เหล็กชี้ไปทางทิศใต้ของโลกซึ่งสนามแม่เหล็กโลกนี้ก็ทำให้เกิด เป็นสนามพลังของโลกเมื่อมี ลมสุริยะพายุสุริยะเข้ามาสู่โลก อนุภาคนี้ก็จะวิ่งไปตามสนามแม่เหล็กโลกทำให้เกิดเป็นแสงสีต่างๆบนท้องฟ้าที่เราเรียกว่าแสงเหนือแสงใต้ออโรรานั่นเอง ซึ่งแสงเหนือแสงใต้นี้ถามว่าอันตรายไหม ก็ไม่อันตรายมันอยู่สูง ที่ระดับประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไป ก็ ทำให้มีลักษณะสวยงามแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็การมองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่ชัดเจนเท่าการถ่ายภาพออกมาก็จะได้ภาพที่สวยงามครับก็ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้นะครับ ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายจากตัวนี้ก็จะให้ชม ภาพแสงเหนือที่คนถ่ายไว้ได้บนเครื่องบินนะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ
ปิดท้ายครับไปดูภาพที่คนทั่วโลกนะฮะเขาชื่นชมกันเป็นฝีมือของช่างภาพชาวแคนาดาฮะเป็นภาพที่เขาถ่ายได้ขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบินครับเป็นภาพแสงเหนือนะฮะที่ปรากฏขึ้นมาเขาถ่ายภาพนี้ด้วยความตั้งใจฮะช่างภาพคนนี้ชื่อว่านาธานสตาซินสกี้นะครับเป็นช่างภาพชาวแคนาดาแล้วเขาโพสต์ครับเป็นคลิปนะฮะลง แฟนเพจส่วนตัวของเขาใน YouTube ชื่อว่านาธานสตาซินสกี้มีเดียเป็นภาพของแสงเหนือฮะที่ปรากฏขึ้นระหว่างที่เขากำลังนั่งเครื่องบินของเที่ยวบิน จากแคนาดาจากรัฐอัลเบอร์ตาไปยังเมืองวินนิเพกในรัฐเมนิโทบาทางเหนือของประเทศนะครับซึ่งขณะที่เขาถ่ายภาพเนี่ยเครื่องบินบินสูงประมาณสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตรเหนือพื้นดินฮะแล้วเขาบอกว่านี่เป็นภาพที่เปรียบเสมือนความฝันของเขาเขาตั้งใจครับจะซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวนี้กลับบ้านหลังจากพบว่ามีพายุแม่เหล็กระดับ จี หนึ่ง เกิดขึ้นซึ่งเขาไปหาข้อมูลมาบอกว่าพายุแบบนี้มาทำให้เกิดแสงเหนือขึ้นนะฮะสุดท้ายก็สามารถถ่ายภาพได้จริงๆล่าสุดมีคนไปชมนะฮะในคลิปของเขาเนี่ยถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งด้วยกันแล้วมีคนแชร์ภาพนี้ไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งนะครับ
ค่ะก็เป็นภาพสวยงามหาชมได้ยากด้วย